ใต้ความสงบแห่งบ้านสวน มีความลับเร่าร้อน ซ่อนอยู่ระหว่างหญิงสาวกับน้องสี่ขา ความผูกพันที่เกินกว่าจินตนา และยากจะห้ามใจให้หยุดลง
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของพี่น้ำให้ฟังจ้า เรื่องมันเกิดขึ้นที่บ้านสวนแถบชานเมืองที่พี่น้ำไปอยู่หลังเกษียณน่ะ พี่น้ำเป็นผู้หญิงโสดวัย40ปลายปลายน้ำน่าเหรอถ้าให้บรรยายนะแกเป็นผู้หญิงที่สวยคมแบบที่เรียกว่าสวยจัดเลยแหละรูปร่างก็ดีสมส่วนผิวพรรณก็ผ่องใสดูแลตัวเองดีมากๆเครื่องหน้าแต่ละอย่างนี้คือลงตัวพอดิบพอดีดวงตาก็ดูมีประกายแฝงความอ่อนโยนเอาไว้แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเด็ดเดี่ยวและน่าเกรงใจซ่อนอยู่ริมฝีปากอิ่มได้รูปพอแกยิ้มนิดๆนะโอ๊ยโลกสดใสขึ้นมาเลยแหละ คือด้วยความที่แกสวยแบบดูแพงดูเป็นผู้ดีมากๆเนี่ยแหละทำให้ผู้ชายส่วนใหญ่น่ะไม่กล้าเข้ามาจีบเลยคือไม่ใช่ว่าไม่มีคนชอบนะมีเยอะเลยแหละที่แอบมองแอบปลื้มแต่พอจะก้าวเข้ามาใกล้ๆก็เหมือนมีกำแพงบางอย่างกั้นไว้เพราะภาพลักษณ์ของพี่น้ำมันดูสูงส่งดูเข้าถึงยากเหมือนดอกฟ้าที่อยู่บนหิ้งขนาดแค่จะเดินเข้าไปคุยด้วยยังรู้สึกประหม่าเลย บางคนก็คิดว่าแกคงมีเจ้าของแล้วหรือไม่ก็คิดว่าตัวเองคงไม่คู่ควรก็เลยได้แต่ชื่นชมอยู่ห่างๆพี่น้ำเลยต้องอยู่คนเดียวมานานไงทั้งๆที่ความจริงแล้วลึกๆแกก็เหงาไม่แพ้ใครหรอกนะเพียงแต่ความสวยแบบผู้ดีของแกเนี่ยแหละที่เป็นเหมือนดาบสองคมที่ทำให้คนไม่กล้าเข้ามาทำความรู้จักอย่างจริงจังน่า แกทำงานมาทั้งชีวิตพอเกษียณก็เลยตัดสินใจมาซื้อบ้านสวนเล็กๆอยู่แบบเงียบๆคนเดียวบ้านพี่น้ำอยู่ไม่ไกลจากวัดเก่าๆเท่าไหร่วัดนี้มีหมาที่เขาเอามาปล่อยเยอะมากพวกมันก็ชอบเดินเพ่นพ่านไปทั่วซอย วันหนึ่งขณะที่พี่น้ำกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านนั่นแหละสายตาก็เหลือบไปเห็นหมาตัวหนึ่งมันเป็นหมาพันธุ์ไทยสีน้ำตาลแดงดูผอมโซแล้วก็มีแผลเต็มตัวไปหมดมันเดินกระเพลกๆมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูรั้วบ้านพี่น้ำพอดี พี่น้ำเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้แกเลยเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วลองยื่นมือไปลูบหัวมันเบาๆตอนแรกมันก็ตกใจแต่พอพี่น้ำลูบไปสักพักมันก็เอาหัวมาคลอเคลียที่มือพี่น้ำ โอ้โอไม่เป็นไรนะลูกพี่น้ำพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนหิวใช่ไหม แกเลยเดินเข้าบ้านไปเอาข้าวมาให้มันกินมันกินอย่างตะกละตะกลามเหมือนไม่เคยได้กินอิ่มมานานพอเห็นมันกินเสร็จพี่น้ำก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดแผลให้มันเบาๆทำแผลให้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเจ้าหมาตัวนั้นก็มาวงเวียนอยู่หน้าบ้านพี่น้ำทุกวันพี่น้ำก็คอยเอาข้าวเอาน้ำให้มันกินคอยดูแลแผลให้มันทุกวันจนมันเริ่มแข็งแรงขึ้นขนก็เริ่มเงางามขึ้นมาบ้างตามสุขภาพ ทำอยู่แบบนี้เป็นเดือนพี่น้ำก็รู้สึกผูกพันกับมันมากขึ้นเรื่อยๆแกตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าบุญเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนมาเติมเต็มอะไรบางอย่างในชีวิตของแกเข้าแล้ว แต่ก่อนที่เจ้าบุญจะมาอยู่ด้วยแบบเต็มตัวนี่พี่น้ำแกก็เหงาเอาเรื่องเหมือนกันนะอยู่คนเดียวมานานบางทีมันก็ใจหายโดดเดี่ยวเอาเรื่องตกกลางคืนนี่มันทั้งเหงาทั้งเงียบจนเหมือนพี่น้ำถูกจองจำในห้องมืด พอมีเจ้าบุญเข้ามาบ้านพี่น้ำมันก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเยอะเจ้าบุญมันเป็นหมาที่ฉลาดมากแล้วก็ขี้อ้อนสุดๆเวลาพี่น้ำทำอะไรอยู่มันก็จะเดินตามไปนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆตอนเช้ามันก็จะเดินมาเลียมือพี่น้ำเบาๆเพื่อปลุกให้ตื่นพอพี่น้ำตื่นมันก็จะเดินตามไปจนถึงครัวรอพี่น้ำทำกับข้าวพอพี่น้ำนั่งดูทีวีตอนเย็นมันก็จะมานอนหนุนตักให้พี่น้ำลูบหัวให้ บางทีพี่น้ำก็รู้สึกเหมือนมันเป็นมากกว่าหมาเสียอีกมันเหมือนเป็นเพื่อนเป็นลูกเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างพี่น้ำตลอดเวลาความเหงาที่เคยเกาะกินใจพี่น้ำมานานมันก็ค่อยๆจางหายไปทีละนิดเมื่อมีเจ้าบุญคอยเคียงข้าง มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่น้ำไม่สบายหนักมากไข้ขึ้นสูงลุกไม่ไหวเลยเจ้าบุญนี่มันก็ไม่ยอมห่างไปไหนเลยนะมันนอนเฝ้าอยู่ข้างเตียงพี่น้ำทั้งคืนคอยเอาจมูกดุนดุนมือพี่น้ำเหมือนจะถามว่าเป็นอะไรไหม พอพี่น้ำอาการดีขึ้นมันก็กระโดดโลดเต้นดีใจใหญ่เลยตอนนั้นแหละที่พี่น้ำรู้สึกว่านี่แหละคือความผูกพันที่แท้จริง ความผูกพันระหว่างพี่น้ำกับเจ้าบุญมันค่อยๆลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆตามลำดับมันไม่ใช่แค่เป็นเจ้าของกับหมาธรรมดาอีกต่อไปมันเหมือนมีบางอย่างที่พิเศษกว่านั้นที่อยู่ในใจ พี่น้ำนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวไม่ค่อยได้ออกไปไหนสังคมกับใครก็ไม่ค่อยได้มากนักพอมีเจ้าบุญเข้ามาในชีวิตความรู้สึกเหงาๆที่เคยกดทับก็เริ่มคลายลงแต่บางทีความรู้สึกของผู้หญิงก็นะมันก็มีบางมุมที่อยากจะปลดปล่อยอยากจะรู้สึกถึงความใกล้ชิดที่ลึกซึ้งกว่านั้น มีอยู่คืนหนึ่งเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงแสงจันทร์ส่องเข้ามาในห้องนอนของพี่น้ำบรรยากาศมันเงียบสงบแต่ในความเงียบนั้นพี่น้ำกลับรู้สึกถึงความต้องการบางอย่างที่มันก่อตัวขึ้นมาข้างในจิตใจมันเป็นความเหงาที่เจือไปด้วยความปรารถนาจากภายในที่พี่น้ำแกขาดมานาน เจ้าบุญที่นอนอยู่ข้างเตียงในตอนนั้นมันเหมือนจะรับรู้ได้ถึงอารมณ์ของพี่น้ำมันเงยหน้าขึ้นมามองพี่น้ำแล้วค่อยๆเลื้อยตัวขึ้นมาบนเตียงมาซบหัวที่ข้างตัวพี่น้ำ พี่น้ำลูบหัวเจ้าบุญเบาๆเจ้าบุญเอ๋ยแกนี่เหมือนรู้ใจฉันเลยนะเสียงพี่น้ำแหบพร่าสั่นเล็กน้อย มือของพี่น้ำค่อยๆลูบไปตามแผ่นหลังของเจ้าบุญขนของมันนุ่มลื่นอุณหภูมิจากร่างกายของมันอุ่นๆมันทำให้พี่น้ำรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกถึงความใกล้ชิดที่โหยหามานาน เจ้าบุญมันก็เอาหน้ามาคลอเคลียที่แก้มพี่น้ำเลียเบาๆที่ใบหน้าการกระทำของมันมันช่างไร้เดียงสาแต่ในความไร้เดียงสานั้นกลับแฝงไปด้วยความรู้สึกที่เติมเต็มความรู้สึกที่พี่น้ำไม่เคยได้รับจากใครมานานแสนนาน พี่น้ำกอดเจ้าบุญเอาไว้แน่นซบหน้าลงไปที่ตัวของมันปล่อยให้น้ำตาแห่งความรู้สึกหลากหลายไหลรินออกมาทั้งความเหงาความผูกพันและความปรารถนาที่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ มันไม่ใช่เรื่องราวที่หวือหวาไม่ใช่เรื่องราวที่โจ่งครึ่มแต่มันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งเป็นความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ที่พิเศษกว่าปกติเป็นความรักที่ไร้รูปแบบแต่เต็มไปด้วยความจริงใจและการเติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง คืนนั้นหลังจากที่ความรู้สึกหลากหลายมันเอ่อล้นออกมาพี่น้ำก็รู้สึกว่าร่างกายมันล้าไปหมดแต่ก็เป็นความล้าที่เจือไปด้วยความผ่อนคลายอย่างประหลาดแกเลยตัดสินใจเดินไปที่ห้องน้ำเพื่อชำระล้างร่างกายให้ความรู้สึกทั้งหมดมันไหลไปกับสายน้ำ แสงไฟสลัวๆในห้องน้ำส่องกระทบผิวกายของพี่น้ำเผยให้เห็นเรือนร่างที่ไม่ได้อ่อนเยาว์เหมือนเมื่อก่อนแต่ก็ยังคงมีความงามในแบบของมันเองพี่น้ำยืนอยู่ใต้ฝักบัวปล่อยให้น้ำอุ่นๆไหลรดลงมาตั้งแต่หัวจรดเท้าละอองน้ำกระทบผิวกายเหมือนจะชะล้างความรู้สึกที่หนักอึ้งออกไปจากใจ มือเรียวของพี่น้ำค่อยๆเอื้อมไปหยิบสบู่เหลวกลิ่นกุหลาบบีบลงบนฝ่ามือแล้วค่อยๆลูบไปตามเรือนร่างของตัวเองอย่างช้าๆฟองสบู่นุ่มๆลื่นไหลไปตามผิวตั้งแต่ลำคอไหล่ไล่ลงมาถึงภูเขาที่อบอิ่มและก็หน้าท้องที่เคยผ่านการใช้ชีวิตมาอย่างโชกโชน พี่น้ำหลับตาลงสัมผัสถึงความรู้สึกของฟองสบู่ที่เสียดสีกับผิวเนื้อมันเป็นความรู้สึกที่ปลุกเร้าบางอย่างข้างในความรู้สึกที่มันหลับไหลมานานแสนนานมือของพี่น้ำยังคงลูบไปทั่วร่างกายแขนท้องขาทุกตารางนิ้วของผิวหนังได้รับสัมผัสที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นในคราวเดียวกัน มันเป็นเหมือนการสำรวจร่างกายตัวเองอีกครั้งเหมือนแผนที่ขุดหาสมบัติการสัมผัสที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักในชีวิตที่เดียวดายความอบอุ่นจากน้ำความนุ่มนวลจากฟองสบู่มันทำให้พี่น้ำรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกโอบกอดถูกปลอบโยนและถูกปลุกเร้าไปพร้อมๆกัน หลังจากอาบน้ำเสร็จพี่น้ำก็เดินออกมาจากห้องน้ำหยิบผ้าขนหนูมาซับตัวเบาๆผิวกายยังคงชุ่มชื้นเปล่งปลั่งจากการอาบน้ำแกเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้งหยิบครีมบำรุงผิวกลิ่นหอมอ่อนๆขึ้นมา พี่น้ำบีบครีมลงบนฝ่ามือวอร์มครีมให้พออุ่นแล้วค่อยๆลูบลงบนผิวกายอีกครั้งเริ่มจากลำคอไล่ลงมาที่เนินภูเขาแขนท้องและขาครีมที่เย็นฉ่ำในตอนแรกพอสัมผัสกับผิวกายที่อุ่นๆก็กลายเป็นความรู้สึกที่สบายตัวอย่างบอกไม่ถูก มือของพี่น้ำยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างต่อเนื่องการลูบแต่ละครั้งมันแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกแต่มันเป็นความปั่นป่วนที่ปลุกชีวิตชีวาปลุกความปรารถนาที่ซ่อนเร้นให้ตื่นขึ้นมาจากส่วนลึก พี่น้ำเอาครีมทาไปทั่วบริเวณหน้าท้องของตัวเองช้าๆสัมผัสถึงความนุ่มนวลของเนื้อผิวแล้วค่อยๆไล่ลงไปจนถึงต้นขาครีมที่ซึมซาบเข้าสู่ผิวมันทำให้ผิวกายรู้สึกนุ่มนวลขึ้นมาทันตาเห็นแล้วก็ทิ้งกลิ่นหอมอ่อนๆเอาไว้ ขณะที่กำลังทาครีมอยู่นั้น เจ้าบุญที่นอนอยู่ข้างเตียงมันก็เหมือนจะรับรู้ได้ถึงบางสิ่งบางอย่างมันเงยหน้าขึ้นมามองพี่น้ำดวงตามันเป็นประกายหางก็กระดิกแล้วค่อยๆลุกขึ้นเดินมาหามาซบหน้ากับขาของพี่น้ำแล้วเลียเบาๆ พี่น้ำก้มลงไปลูบหัวเจ้าบุญ เจ้าบุญ แกนี่รู้ใจฉันไปหมดจริงๆนะแววตาของพี่น้ำอ่อนโยนแต่ก็มีความเร่าร้อนแฝงอยู่เล็กน้อยความรู้สึกที่เพิ่งถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาจากการสัมผัสร่างกายตัวเองมันยังคอยเวียนว่ายอยู่ในใจเธอเสมอ เจ้าบุญเงยหน้ามองพี่น้ำอีกครั้งสายตาของมันเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และความผูกพันที่ไร้เงื่อนไขมันเหมือนจะบอกว่าผมอยู่ตรงนี้กับคุณเสมอ การได้สัมผัสร่างกายตัวเองการได้รู้สึกถึงความอบอุ่นของเจ้าบุญมันทำให้พี่น้ำรู้สึกถึงการเติมเต็มที่แตกต่างออกไปไม่ใช่การเติมเต็มจากใครคนอื่นแต่เป็นการเติมเต็มจากภายในและการยอมรับในตัวเองยอมรับในความต้องการของตัวเองอย่างแท้จริง เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องพี่น้ำตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ปลอดโปร่งโล่งใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจ้าบุญยังคงนอนซบอยู่ข้างกายพี่น้ำมองมันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความอ่อนโยนมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่ไม่ต้องอธิบายด้วยคำพูดใดๆพี่น้ำรู้ดีว่าชีวิตของแกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปการมีเจ้าบุญอยู่เคียงข้างมันทำให้ทุกวันของพี่น้ำมีความหมายมันเป็นความสุขที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งเกินกว่าจะหาคำใดมาเปรียบ เรื่องราวของพี่น้ำกับเจ้าบุญยังคงดำเนินต่อไปในบ้านสวนหลังเล็กๆท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบมีเพียงคนกับหมาคู่หนึ่งที่มอบความรักและความผูกพันให้แก่กันและกันอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวร้อนแรงของพี่น้ำกับสุนัขตัวโปรดนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีกเม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินพร้อมบวก